อ๋อดีเลยก็ดี
คอสองคอสองน้องคอสองยอมฝันคอสองยอมฝัน โอ้ยปิดตูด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  โอ้ยป้อมตี คอสามยอมฝันปล่อยให้เลยด้วย
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำที่เติมเกม Mobile Legends เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืน พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง และยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กฟรีและสะสมส่วนลดสูงสุดถึง 25%มีช่องทางการชำระที่หลากหลาย และช่องทางการชำระใหม่ S Pay Later ต้องที่นี่ที่เดียว Richman Shop เท่านั้น
เมื่อมิกมอสหัดเล่นโมบายช่วงแรก
ก็พี่วานจะบอกว่าเรื่องของมึงเลย
คน
อุ้ยอันนี้มันคนเหมือน
ได้ก็คือตัวมันเพราะว่าเราต้องโคลนมันออกมาสู้กันเอาลิงไปอีกตัวหนึ่งสู้กัน
เอา skill ไหน เอา skill ไหนครับผมตั้งใจฟังผมเชื่อฟังผมไม่อีโก้
กูปวดหัวคนดู
skill ไหน
กูออกดิ
เอา skill ไหนเอา skill ไหน
skill หนึ่งก็ได้เอา skill หนึ่ง skill หนึ่งฟาร์ม skill หนึ่ง skill หนึ่งมาฟาร์ม
เฮ้ยอุ้ย น้ำมันมันคือน้ำมันนะครับใช่ไหม
น้ำมันเห็นด้วย ไม่เถียงละไอเป็ดกูไม่เถียงแล้วนะ
เฮ้ย
มันเป็นน้ำมัน
น้ำมัน
มันทำอย่างอื่นได้ไหมนอกจากจีอย่างนี้เนี่ยมันทาเป็นไหมเนี่ย
เข็งปัง
รวบมันรวบมันรวบ
skill หนึ่งรวบใช่ไหม
ไอ้นี่แก๊งนะน้องระวังมันดึงเข้าป้อมนะ
skill สองรวบ ออกเกิดชิ้นแรกเลยน้องตายยาก
แล้วอะไรมันล่วงอะไรผมล่วงเนี่ยมันเกะอะอะไรผมล่วงบานเลยผมสู้ไปอะไรล่วงผม
มันเป็นพลังชีวิตไง
อะไรเหรอ
เราสามารถเก็บได้แล้วเรา burn ครบ stack เห็นปะถ้าเราเป็นนัก burn อ่ะเนี่ย burn แล้ว stack ลงเก็บแล้วเลือดจะเด้งแต่เลือดเต็มอยู่
อ๋อไม่ใช่อะไรล่วงใช่ไหม
เก็บปุ๊บมันจะรี cooldown แล้วก็แบบลำดอกได้ปลาดอกได้กรอบ
อุ้ยฟอร์เรนในก๊อฟดีว่า
ไม่ใช่
เว็บกลางใครนะ
เฮ้ยรอก่อนพี่รอผมก่อนได้ไหม
burn เก็บแตกอยู่
โอเคพี่ได้
ครับพลังหาย
เฮ้ยแต่มิกไม่ลองแฟนนี่หรอ
น่าอยู่นะ
ผมเอาอายุ42แล้วพี่เอ้ยให้ผมเล่นตัวที่มันแบบว่า คิวหน่อย
มิกมาไม่ถึงนะมา Mobile Legends ต้องเหยียบแฟนนี่ก่อนอันดับแรก
กูลองเล่นแล้วเกือบแล้ว
อันตีทำไมได้ครับ
เก่งแล้ว
ไม่ได้
เกือบลบแล้ว ไม่ไหว ปวดหัวไอ้เหี้ย ทำมาแล้ว
เฮ้ย ทำอะไรได้อ่ะเบอร์บีอ่ะจะตายเนี่ย
ไม่รู้ทำอะไรได้เนี่ยกูจะเป็นลมไหมเนี่ย
ไอ้มิกรู้แล้วทำอะไรมิก เต่าวิ่งไปตีเต่าวิ่งตีเต่ามิกมีประโยชน์เลย
ไอ้เหี้ยเต่าอีกแล้ว กูต้องไปตีเต่าอีกแล้ว
สวยพี่สวยพี่บอส
สวยน้อง
เต่ามาพี่ข้างบน
มหาดีเอเวน
อะไรวะยิงฟรีหรออยาก
สวยสวย
สอนหน่อย
ได้
ไม่กินมาดี
ต้องเข้าไปแบบใกล้ๆแล้วกด ulti
ถ้ารอดมาได้คือแบบมันตุยเลยเอกน้อง
ตายพี่
วิธี combo X บอกก็คือเปิด ulti แล้วก็ skill 2แล้วก็กด skill 2ด้วย skill 2ดักมันอ่ะให้มันรวบเข้ามาหาอีกอ่ะจะได้
กด skill 2ซ้ำได้ด้วยเหรอ
อ้าว
ใช่ตอนที่เราหมุนนะเรากด skill 2ดักมัน
กลับบ้านกล่องดีกว่า
เล่นได้พี่เล่นได้
มันไปนู่นหมดเลยว่ะ
War benefits none.
อุ้ยรวยอ่ะเวลาตีป้อมอย่างเงี้ย
ยึดตัวอย่างเหลือเลยบับเบิลบีบับเบิลบีพูดไม่ได้ดีกว่าบับเบิลบี
อ้าว
โอ้
พูดได้ภาคไหนเนี่ยพูดไม่ได้เนี่ย
ผมไม่ชอบ
เอ้ยกล้องพี่มาอยู่กล้องน้อง
เฮ้ยผมโดนทักทายว่ะพี่ผมโดนทักทาย
แสดงว่าต้องเล่นแล้วถ้าอย่างเงี้ยแพ้เสียศักดิ์ศรี
เจ้ามันวับใส่ผมรัวว่ะ
เอ้ยวับคืนวับคืนวับคืนเอกไม่ได้มันเป็น
ไม่ ไอ้ลิมิกไม่ใช่กด skill 2แบบว่าหมุนก่อนหมุนแล้วก็เอา skill 2ไปดักมันอ่ะเข้าใจไหม
เข้าใจ
ไม่ใช่แบบกด skill 2ก่อนหมุน
ตีแล้ว
เอาเลยน้อง
กูลำแสงพิฆาตอสูร
แล้วเลือดผมเป็นอะไรแต่มันไม่มีให้เล่นเลยอ่ะ
ไม่ได้ว่ะมัน warp คือแบบป้อมก็ต้องเอาอ่ะถ้ามัน warp อย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันดึงดูดเลยว่ะพี่
โอเคแค่ไว้ก่อนแล้วกัน
We are the Light's Order. We fight to the
มันเอาผมจริงแค่นั้นดึงดูด
end.
ซื้อเบียร์ทิกครับต่อตัวมันต้องมีของโอ้ขอโทษครับขอบคุณหนึ่งแมวเยี่ยมด้วยขอบคุณครับ
เอา
โอ้
เบด
เอกมันมีนี่ด้วยนะ carry อ่ะไอตัวที่มันแปะหอกแล้วมันแบบโดดตามไปได้อ่ะไอตัวนั้นมันอยู่นะ
มอส
ผมมาข้างล่าง
ไม่ครับไม่กล้าก็เหรอ
ตัวมันชื่อมอสตัวมันชื่อ
ไม่ใช่มอส
อ๋อตัวมันชื่อมอสโอเคก็ว่านึกว่าเรียกทำไม
กวนนะเว้ย
โอ้โห
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
ครับผมผิดผมขอโทษ
ลำแตก
อัน skill 2ดิอย่าช้าดิอ๋อ delay โทษที
รับอยู่พี่รับอยู่
คอสองคอสองน้องคอสองยองขวัญคอสองยองขวัญ
TikTok ผมไม่ดีเลยนะ
พี่แทงต่อเลยพี่แทงป้อมให้พี่แทงป้อมให้
พี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บับเบอร์บีมาแล้วบับเบอร์บีมาแล้ว
วืนหมดวืนหมดวืนหมดเอาหน่อยดับเบิลบีดับเบิลบีบับเบิลบีฮะ
โอ้ตัวอย่างอ่อนเลยบับเบอร์บีเนี่ยทำอะไรไม่
อุ้ยวืนโอ้โอ้โอ้
แทงป้อมอยู่พี่เออ
ตัวมันทำอะไรไม่ได้เลย
โอ้บับเบิลบีมันแก๊งอะไรของมันวะ
ไอ้สีอะไรเนี่ยหมุนอะไรเนี่ยเจ็บอะไรก็ไม่รู้
ลำแสงตาลี
ไหนได้เลยเหรอ
ขอโทษกด auto ไงลำแสงตาลีโทษดีครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ๋อตัวนี้มันต้องขึ้นในนี่ไวนี่หว่า
ล่างแล้วเราควรแลกเลนเลยไหมพี่อย่างนี้
อะไรนะ
เราควรแลกเลนไหมครับอย่างนี้
เต่าพี่
ถ้าเลนแตกแล้ว
ตอนนี้กี่นาทีแล้วอ่ะ
เอ้ยข้างบนสองตัว
5 นาทีพี่5 นาที
ตัวเลย
5 นาที5 นาทีสวิปเลย
เฮ้ยพี่มา
มาพี่ผมมาอยู่พี่มอส
ได้พี่เก็บมาตีไว้อยู่
บีมาแล้ว
เฮ้ยขอนี่ตรงนี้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 
ไอ้ข้างหลังข้างหลัง
จี
นี่แน่
เฮ้ย
เฮ้ย
ไลลาเก็บที่เป็นกลางได้แล้ว
โอเคนิดหน่อย
เก็บคลิปเป็นกลางได้ครับ
ได้แท็กเลยจะได้เกิดไหม
อุ้ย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 มันเรียกปลาฉลามอุ้ยมีมันกูอยากเล่นตัวนั้น หา skin เป็นปลาฉลามตับตัว
ฮะ
เซเบลัสฉลาม
อะไรวะปลาฉลามไหนพี่
มันคือฉลาม
เหมาะกับไอ้นี่นะเหมาะกับมิกนะมันแบบหมัดเดียวหายเลยนะตัวนั้น
one shot เหรอ
เออ one shot one shot
ตัวไหนวะ
ไอเบนเนี่ย
เอาเบนเหรอ
มันเหมือนเป็น off มันเหมือนแบบต้องใช้ flicker มากกว่าแม้ถึงจะเล่นง่าย ulti ผมเข้าไปไม่ถึงตัว
ใช่ใช่มันเป็น offlane ไงฟาร์มได้
ได้อยู่พี่ผมมาอยู่
มันเป็น off
โอ้ยคนโดนดึงคนโดนดึงคนโดนดึง เฮ้ยปิดตูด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  โอ้ยปอมตีโอ้ยปอมตี
ตายแล้วมันตายแล้วพี่ผมลำแสงไปฆ่าดวงตาไปแล้ว
ตัวมันดูแบบ เหมือนมันไม่เต็ม skill
ใช่มันเป็น counter pick ไงมันเป็น counter pick
นัวปวดปวด
จังหวะสองก็ได้ลองดู แล้วแต่สไตล์
อ๋อเรามันต้องเล่นแบบจังหวะสองเหรอ
ได้จังหวะสองก็ได้จังหวะหนึ่งก็ไว้ solo queue เอามันไว้ solo queue ก็ได้หรือจังหวะสองก็ได้
น่ากลัวน่ากลัวเปิดตาเห็นนี่พี่แล้ว
เฮ้ยไปแล้วเบอร์บีข้าง
บัมเบอร์บี
หวานให้ดูหน่อย
ช่วยบัมเบอร์บีด้วยตัวเป็นไง
ผมกลับเดดีที่
เฮ้ยดับฉะว่ะก่อเกิดออกก่อนเลยขวานแล้วก่อเกิดเลย
ก่อเกิดชื่อว่า
เกาะอมตะ
<laughs> ตามชื่อ
ตามชื่อจริง
อมตะกรอบอมตะใช้ได้กี่รอบ
ใช้ได้เรื่อยๆพี่
ใช้ได้รอบเดียวกูดาว120วิ
ขอส่องย้องขวัญ
น้ำแตกพี่นะ
อมตะเหรอมันชื่อว่าอมตะเฉยๆใช่ไหมไม่ใช่อมตะ
เกลียดว่าไอ้พวกโซโซ่เนี่ย
เอางี้กว่าไม่ต้องออก
ออก
เฮ้ย
ยาก
คือไงอะ
โอ๊ยบัมเบอร์บี
ข้างหลังข้างหลังบับเบอร์บีข้างหลังข้างหลังข้างหลังเอามันมันไม่ไหวบับเบอร์บี
กูไปก่อนมันตัดหรือยัง มาดิกุจีกุจี
โอ้ยหมดหมดมันหมดมันหมดมันหมดมิก
โลกุจีโลกุจีนี่ไงล่ะยี่มันคือฉี่ของกู
สวยสวยพี่สวย
เฮ้ยเจอเมียนมานี่หว่าเอาว่ะ
อีกคนหนึ่งมันน่าจะหาธงไม่เจอผมว่ามันเลยใช้ประเทศนั้น
ใช่
พี่ดู
เนี่ย skin นี้แม่ง skin ในมิกแม่งเหมือนฉี่เลยวะ
ฉี่มันคือฉี่มันคือฉี่พี่ไม่ใช่เหมือนมันคือฉี่พี่
สวยสวยสวย
ดูดิแม่งฉี่สายไปสายมาเดี๋ยว
เฮ้ย
สะบัดผมบอกแล้วมันคือฉี่ใครบอกเป็นไฟ
ตันโดนตันโดน
สวยพี่
ตัวนี้มันแพ้เอสเมอร์ลันด้ามันแพ้
ผมเลือดน้อยหรือเลือด
เอาไง
ผมเลือดแค่นี้
อัดไหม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 ได้ได้ได้วันหนึ่งวันหนึ่ง
มาเลยมาเลยมาเลย
มันทิ้งบน
ขอสามยองขวัญปล่อยให้เลยด้วย โอ้ยเดี๋ยวมันเจอโกเลม
นี่เอ้ามันเลือกกูน้อยไปป่ะ
โอ้ย
หาความเก่งไม่เจอเพราะมันดีบางชิบหาย
เพราะมันแรงพี่
แต่ไม่เลือดผมมีแค่ 20% ทั้งเกมเลย 30% ทำยังไงให้เลือดเต็มหลอด
มันต้องให้ stack เต็มก่อนข้างล่าง
เออจะหลอมาเออน่ากลัวน่ากลัว
แล้ว stack เต็มแล้วก็
เงื่อนไข stack
คนก็สามทาง
ขอสอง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 ยกอีกทียกอีกที
สวยเฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้โห กลางคืนมาอีกครับตอน1 ทุ่มนะวันนี้
เป็น meta ไหมครับบับเบิ้ลบีถ้าเป็น offlane เนี่ยมันเป็นติด meta ไหม
ตอนนี้ยังตอนนี้